ต้นนี้จะติดรุ่นที่สอง รุ่นแรกมีนิดหน่อย เริ่มเหลืองแล้ว ห่อไปแล้วที่ยังตกหล่นก็มีนะคะนี่ไงเหลืองอยู่ที่ตกหล่นไม่ได้ห่อ ซ่อนอยู่หลังใบ แล้วก็มีที่กำลังออกดอก ติดลูก แต่หลังๆที่เพิ่งออกเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะติดไหมนะคะ เพราะว่าอากาศเริ่มร้อนแล้ว จะร่วงซะหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ นี่เล็กกว่าหัวไม้ขีดก็ยังมีเลยค่ะ เดี๋ยวมารอลุ้นกัน เพราะว่า ตรงเนี้ยเขาจะบานตรงกับคืนเดือนหงาย เพราะว่าจะดูในคลิปของ สวนรัตนา เขาบอกว่าถ้าดอกบานช่วง คืนเดือนหงายเขาจะติดลูกดี ตรงนี้เขาบานช่วงคืนเดือนหงายนะคะ เท่าที่สังเกตก็เขาติดลูกดีเหมือนกัน นี่ค่ะ ความรู้ใหม่